Arsenal Siam สวัสดีครับ เจอกันใน Arsenal Talk ครับ เล่าข่าว Arsenal ประจำวันนี้ครับ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เพิ่งจะลงมาจากดอยเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ไป เอาโดรนไปถ่ายจุดชมวิว ไปถ่ายจุดที่เขาดูเรื่องของไฟป่านะครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่ผมกำลังทำมินิโปรเจกต์อยู่ที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ได้เห็นในเชียงใหม่ได้เห็นคุณหน้าคุณตากันบ้างก็กดตามๆหน่อยนะ <laughs> จะได้แบบจะได้ขายลูกค้าได้นะครับโอเควันนี้มีเรื่องของอะไรกันบ้างครับ ก็ อาร์เซนอลของเรายังไม่มีข่าวอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าหลังจากจบเกมก็มีแค่บทสัมภาษณ์ซึ่งผมคงไม่หยิบมา เพราะว่าวันนี้มีทั้งเรื่องของการที่พูดถึงว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยมีฤดูกาลที่ไม่ค่อยดี โดยเขาต้องพยายามจะปรับทุกเฟสของอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่ามีการบาดเจ็บขนาดนี้ มีปัญหาตลอด แต่อาร์เซนอลยังคงมีโอกาสลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษอ่ะอันนี้น่าสนใจ ไปคุยถึงเรื่องของมิเกลเมริโน่เนี่ยเป็นไม้ตายสุดท้ายของมิเกลอาร์เตต้าไหม และถามว่าคู่แข่งจับทางได้อาร์เซนอลยังจะสามารถทำอะไรได้อีกในส่วนของตรงนี้นะครับ ไปคุยถึงเรื่องของเจ้าหนูอีธานวานเนรี่ที่มีการเล่นที่ เป็นธรรมชาติครับเล่นแต่ละครั้งรู้สึกว่าดูไม่ฝืนดูทุกอย่างค่อยๆเป็นไปนะครับ แล้วก็ผมหยิบเอาอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพื่อนๆ นั่นก็คือเรื่องของการที่ ลิเวอร์พูลแข่งเมื่อคืนที่ผ่านมามีใครดูบ้าง ผมก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแปลกๆไป ก็เลยขออนุญาตไปเอา <laughs> จริงๆมันก็ไม่อยากจะเอามานะครับผมแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วทางนี้แล้วนะครับ ก็ต้องไปดูว่าทีมคู่แข่งเขาเป็นยังไงด้วยนะครับ จะได้นำมาประกอบการพิจารณาการวิเคราะห์ผลงานของเราเรื่องของการลุ้นแชมป์อะไรแบบนี้กันด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไปหยิบมาจาก The Athletic นะครับ คือเรื่องของอะไร เรื่องของเกมเมื่อคืนลิเวอร์พูลที่ผ่านมา The Athletic บอกว่า เอ๊ะลิเวอร์พูลมันมีความกังวลอะไรสักอย่างอยู่ กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา มาดูกันก่อนครับ ตารางคะแนนฟุตบอล premierleague อังกฤษตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยก็เป็นเหมือนเดิมครับ เมื่อคะแนนเท่ากันเสร็จปุ๊บลิเวอร์พูลก็นำเป็นจ่าฝูง premierleague อังกฤษมีอยู่ที่ 60 คะแนนอาร์เซนอลมีอยู่ที่ 53 ซึ่งลิเวอร์พูลต้องเจอกันกับทีมแอสตันวิลล่าในวันพุธที่จะถึงนี้ โดยที่ลิเวอร์พูลจะต้องเตะนี่บอกครับว่า 15 วันเนี่ยเตะกันประมาณ 4 เกม 5 เกมก็คือเตะเยอะเลย ดังนั้นจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของขุมกำลังและเรื่องของอาการเหนื่อยล้าของนักเตะถ้าหากว่า manage ไม่ดี ก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างเมื่อคืนเนี่ยพอโกนาเต้สุ่มเสี่ยงจะโดนใบเหลืองที่ 2 แล้วก็ไม่โดนใช่ไหมเขาก็รีบเปลี่ยนตัวออกเอาควันชาลงมาอะไรทำนองนี้ เราไปดูนะครับว่า The Athletic เขาคุยถึงเรื่องนี้ยังไงกันบ้างนะครับเนี่ยผมหยิบมาจากอันนี้นะ เป็นของ The Athletic โดยตรงเลยนะครับลิเวอร์พูล2 วูฟ1เป็นชัยชนะก็จริงแต่ทำไมอาร์เนอร์สล็อตดูแบบกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับก็แน่นอนครับเขาจั่วหัวขึ้นมาโดยการพูดถึงเกมเมื่อคืนนี้โดยคุณเกรก อีวันนะครับบอกว่า มันคือสิ่งที่เห็นชัดเจนว่ามีความน่ากังวลใจแล้วก็ไม่น่าจะเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะปิดฉากกับการชนะ 2-1 ต่อวูฟแบบครึ่งหลังนี่คือโดนกดมากๆนะครับพวกเขานำ 2-0 ในครึ่งแรกแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้3แต้มแบบสบายๆแต่ครึ่งหลังปรากฏว่าคุณย่าได้ประตู1ลูกเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็โดนฝั่งของ วูฟนะครับไล่กด นะครับครองเกมได้มากกว่ามีโอกาสยิงประตูอะไรพวกนี้ได้มากกว่าเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งจะตกรอบ FA ครับแล้วก็เสมอกับเอเวอร์ตันมันคือฟอร์มที่ไม่ค่อยดีของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่พวกเขาดูภาพรวมแล้วก็ครึ่งหลังที่แอนฟิลด์เกมเจอกับ วูฟก็ไม่ยอดเยี่ยมอีกเหมือนเดิมนะครับทีมของสล็อตนั้นครึ่งแรกอาจจะทำได้ดีครับแต่ว่าพอครึ่งหลังเนี่ยมันมีอะไรที่มันแปลกๆด้วยเหมือนกันนะครับเมื่อเขามาดูจากฝั่งของ stat ที่เกิดขึ้นคือครึ่งหลังกลายเป็นวูฟนั้นครองเกมบุกได้อย่างต่อเนื่องแล้วกองเชียร์เจ้าบ้านก็รู้สึกถึงความประหม่าอย่างเห็นได้ชัด นะครับโอเคครับเกือบที่จะเสมอแล้วนะเพราะว่า ลูกยิงของวูฟจะเข้าประตูแล้วแต่กลายเป็นตัวของควานชาเซฟเอาไว้ได้นะครับทำให้ลิเวอร์พูลชนะได้ในที่สุดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับรู้แล้วว่า ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องปรับปรุงกันอีกมากมายผลงานของนักเตะหลายๆคนดูเหมือนจะดีก็จริงแต่ความเป็นจริงคือเป็นนักเตะแค่บางคนไม่ได้ดีในภาพรวมอะไรแต่อย่างใดจุดนี้จะเห็นว่าพวกเขายังมีรอยโหว่ยังมีช่องว่างที่เกิดการผิดพลาดได้อยู่ถ้าเมื่อคืนผู้ตัดสินเฮียบอีกหน่อยบางทีใบเหลืองที่นักเตะวูฟจะขออาจจะไปหล่นที่ฝั่งของลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยการพูดถึงเรื่องของโคนาเต้นะครับนี่เป็นประเด็นเลยเพราะว่าโคนาเต้นั้นสุ่มเสี่ยงมากๆที่จะโดนใบเหลืองที่2นะครับดีที่ไซมอนฮูเปอร์ไม่แจกใบเหลืองให้แล้วก็โดนอีกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ก็ยังไม่ได้ นะครับซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดความน่ากังวลของลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งฤดูในช่วงท้ายๆหลังเลยว่าเอ๊ะ ถ้าว่ายังไม่ผ่านช่วงที่มันฮันโหดแบบนี้เนี่ยเราต้องเจอความกดดันเข้าไปอีกไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะเป็นยังไง นะครับโดยตัวของสล็อตก็พูดถึงเกมนี้ว่า เป็นเรื่องของ VAR เรื่องของการตัดสินส่วนวูฟก็ดีขึ้นจริงๆแล้วก็เราก็แย่ลงนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติของทีมเราที่ต้องแสดงออกมาให้มันดีแบบนี้ฤดูกาลนี้เราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในหลายๆเกมแต่เราก็ต้อง ชนะในเกมที่ยากเสมอเราเกือบชนะกับเอเวอร์ตันแล้วนะครับแต่ว่าเรารอดมาได้หากคุณต้องการประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่การแย่งบอลจากแนวหลังหรือว่ายิงประตูครับให้โมซาลาห์ยิงแต่คุณต้องเล่นเกมรับให้มันดีด้วยนะครับซึ่งในภาพรวมจากทั้งภาพรวมของการได้เห็นฟอร์มของลิเวอร์พูลผลงานนะครับแล้วก็การให้สัมภาษณ์ของช็อตเห็นชัดเจนว่าพวกเขานั้นมีความกังวลมีความประมาทอะไรในบางสิ่งบางอย่าง นะครับแต่ทีเนี้ยเป็นประมาณนี้พอเดี๋ยวค่อยไปดูเกมกลางสัปดาห์เราก็ไปลุ้นกันเนาะว่ามันจะออกมายังไงเพราะว่าเกมกลางสัปดาห์นั้นลิเวอร์พูลจะต้องเจอกันกับทีมแอสตันวิลล่าใช่ไหมครับออกไปเยือนวิลล่าคือทีมที่มีสถิติในการเล่น เล่นในบ้านเก็บแต้มได้เยอะด้วย นะครับแต่ประเด็นอย่างหนึ่งก็คือว่าในเอมลี่ก็บ่นเหมือนกันว่าจริงๆเกมนี้มันถูกเลื่อนมาตั้งแต่กลางมีนามาเตะนะเพราะว่าลิเวอร์พูลไปเตะบอล คาราบาวครับรอบชิงนะครับก็เลยแบบบ่นยับเลยนะครับดังนั้นหมายความวิลล่าเองก็เตะค่อนข้างถี่ส่วนอาร์เซนอลต้องเจอกันกับเวสต์แฮมเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของประเด็นของพวกนี้มาที่ทีมของเราดีกว่าว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับอ่ะไปดูเรื่องของทีมเรากันเลยอันดับแรกเนี่ยเราไปคุยกันก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยมิเกลเรโน่ลงสนามให้อาร์เซนอลได้ยอดเยี่ยมก็จริงแต่ว่าสิ่งที่ ควรที่จะได้รับเครดิตในเกมที่อาร์เซนอลชนะเลสเตอร์ซิตี้ มันคือมิเกลอาร์เตต้ามิเกลอาร์เตต้าควรที่จะได้รับเครดิตด้วยนะครับไม่นับว่าที่ผ่านมาอาร์เตต้านั้นต้องปรับอะไรยังไงกันบ้างแต่เกมนี้เห็นชัดเจนแล้วว่า อาร์เตต้าเองก็คิดแล้วว่าจะต้องเล่นมายังไงเราต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนยังไง มันเป็นช่วงที่มันยากลำบากของอาร์เซนอลครับคุณทอมโคโลโมเซ่ซึ่งก็เป็นของเดลิเมลก็เขียนเอาไว้นะครับ คือแน่นอนว่าอาร์เซนอลกลับมาสู่ช่วงที่เวลาที่มีความสำคัญพวกเขาจะขาดนักเตะไปอีกแล้วณเวลานี้ครับใน ฟุตบอลครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยครับมันไม่สามารถที่จะผิดพลาดอะไรได้อีก แล้วนักวิเคราะห์ต่างๆก็ต้องวางแผนของการเล่นให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกในภาพรวมลูกสั้นลูกยาวลูก open play ลูกตั้งเตะ และที่สำคัญก็คือเรื่องของนักเตะที่จะต้อง ลงไปแล้วก็สลับสับเปลี่ยนเหมือนกันการที่คุณจะต้องเลือกนักเตะตัวจริงให้มันดีที่สุดมันเป็นเหตุผลสำคัญของการที่คุณจะชนะใน 90 นาทีแต่การที่คุณมีนักเตะสำรองที่ยอดเยี่ยมก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเหมือนกันแต่สำหรับอาร์เซนอลเองอาร์เซนอลต้องบอกว่านักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเยอะๆมากมายแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดปกติแล้วก็แปลกไป นะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยพอใจกับการจัดตัวที่ส่งนักเตะอย่างราฮิมสเตอร์ลิงลงเล่นแต่นี่คือช่วงเวลาสำคัญของการพิสูจน์กุนซือนะครับว่ากุนซือเนี่ยที่ดีเนี่ยจะฉลาดเนี่ยจะไม่ตื่นตระหนกกับเรื่องพวกนี้ยังไงอาร์เซนอลเสียผู้เล่นแนวรุกไป4คนแล้วก็จำเป็นต้องเอาชนะ เลสเตอร์ซิตี้ทีมที่มีเกมรับที่แย่ที่สุดในดิวิชั่นและพวกเขาจำเป็นต้องหาวิธีการเคลื่อนที่แล้วก็การสร้างสรรค์เกมนะครับพูดถึงมิเกลเมโน่มิเกลเมโน่ไม่เคยเล่นในตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้ามาก่อนแต่มิเกลต้าก็เห็นว่าเอ้ยเขาเนี่ย น่าจะทำได้แล้วก็ทำได้ดีอีกด้วยในตำแหน่งนี้และสุดท้ายปรากฏว่าเมโน่ก็ลงมาแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยได้2ประตูแล้วก็ชนะไปที่สุดนะครับการเคลื่อนไหวของมิเกลเมโน่เนี่ยมันไม่ใช่โชคดีครับแต่ถ้าว่าคุณดูลูกแรกของการโหม่งเข้าไปคุณจะพบว่า ลูก cross เข้ามาของวานเนรี่ก็ดูเหมือนจะง่ายแต่ในความเป็นจริงแล้วคุณจะพบว่าวานเนรี่ทรอสซาแล้วก็ไรฮิมสเตอร์ลิงเนี่ย ไม่น่าจะทำประตูได้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่า แต่ละคนรูปร่างตัวเล็กและลูกกลางอากาศก็คือจะไม่ค่อยมีผล นะครับพวกเขาสามารถทำได้ในแง่ของการสร้างสรรค์เกมหรือว่าเรื่องของลูกยิงไกลแต่สุดท้ายต้องหาคนที่ทำประตูแล้วก็จบให้ได้ มิเกลต้าเองพยายามจะสู้เหมือนกันนะสู้ในอีกแบบหนึ่งคือใช้นักเตะในชุดเดิมนักเตะตัวรุก3คนที่ด้านบนที่เป็นตัวรุกโดยธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็มองหาวิธีการแล้วก็มองหาโอกาสที่จะใช้นักเตะคนอื่นๆเพื่อเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายในการทำประตู คุณต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นอยู่แล้วว่าฟุตบอลสมัยใหม่มันไม่ใช่เรื่องของการเล่นแบบ formation Arsenal อาจจะมี formation คือ 4-2-3-1 4-3-3 แล้วแต่ในบริบทในแง่ของความเป็นจริงคืออาร์เซนอลเลือกที่จะให้นักเตะเนี่ยเข้าไปเล่นในพื้นที่แคบๆเล็กๆหรือว่าเข้าไป overload ในแต่ละครั้งในแต่ละแดนของทีมดังนั้นการที่คุณเห็นนักเตะของอาร์เซนอลในแบบ pattern เหล่านั้นความเป็นจริงคือเวลาเล่นเรื่องของการเล่นเกมรุกคุณเห็นว่าเขาพยายามจะ overload ขึ้นไปในแต่ละจุดในแต่ละแดนนะครับซึ่งมิเกลต้าเองก็ชัดเจนแล้วเหมือนกันว่าเขานั้นมีแผนในใจแบบไหนยังไงบ้าง นะครับการขาดไคฮาวาร์ดก็ทำให้อาร์เซนอลมีปัญหาทันทีครับหลังจากนี้ที่ก็มีขาดทั้งซาก้าขาดทั้งเชซุสแล้วก็มาร์ติเนลลี่แต่ไคฮาวาร์ดพอไม่มีเสร็จปุ๊บทุกคนก็เลยรู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญกับทีมยังไง นะครับอาร์เตต้าเองอาจจะไม่ได้โอลิเวอร์ กินส์เข้ามาช่วงท้ายตลาดนักเตะแต่เขาเนี่ยก็พบวิธีการแล้วจะรู้แล้วว่าเขาจะต้องดำเนินต่อไปยังไง นะครับมิเกลบอกว่าคุณต้องนึกภาพว่าคุณสามารถคิดแผนทำอะไรได้บ้างแล้วคุณจะต้องมองหาตัวแปรสำคัญ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างนะครับแล้วรู้ว่าเกมเกมนั้นมันควรจะเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของสถานการณ์ที่มันจะต้องเกิดขึ้นแล้วก็มีการประมวลผลเกิดขึ้นกันอีกด้วยนะครับจุดนี้จึงเป็นจุดสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยสามารถได้ประตูในเกมเกมนั้นแล้วก็เลือกเอาสิ่งที่มันมีเหตุมีผลปัจจัยมากที่สุด เราไม่รู้ว่าถ้าหากว่าเมริโน่ลงเล่นเป็นกองหน้าตั้งแต่แรกอาร์เซนอลนั้นจะได้ประตูไหมหรือว่าจะสร้างสรรค์เกมในลักษณะยังไงแต่สิ่งที่มิเกลต้าคิดมาจากพื้นฐานโดยตรงคือคิดแบบ basic ฟุตบอลตัวรุก3คนก็เล่นหน้าไปและเมื่อเล่นไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าราฮิมสเตอร์ลิงจะมีผลงานที่ไม่ดีก็จริงแต่ว่ามันคือการให้โอกาสแล้วก็พยายามที่จะให้เขาเรียกความมั่นใจเพราะถ้าหากว่าราฮิมสเตอร์ลิง สามารถจูนเครื่องติดขึ้นมาได้เขาก็จะเป็น ตัวพลิกเกมสำคัญของอาร์เซนอลในครึ่งฤดูกาลหลังแต่บังเอิญว่าเขายังทำไม่ได้ดังนั้นมิเกลต้าก็ต้องให้โอกาสนักเตะคนอื่นแล้วก็นักเตะที่ว่าก็เล่นในตามแผนที่ต้องการแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลได้ประตูนั่นเอง นะครับอาร์เซนอลจะต้องเจอกันกับทีมเวสต์แฮมในวันเสาร์นี้ครับก่อนไปเยือนกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในอีก4วัน แล้วแน่นอนครับการที่อาร์เซนอลมีนักเตะเล่นลูกกลางอากาศได้ดีหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะตัวของเมริโน่ที่อาจจะลงเล่นเป็นตัวโหม่งตัวจริงในเกมที่เจอกันกับวูฟฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวนะครับก็จะต้องเป็นอะไรที่เหมาะสม นะครับแต่ประเด็นคือวูฟเองก็มีแนวรับที่แข็งแกร่งเช่นกันดังนั้น ต้องมาดูว่ามิเกลจะปรับวิธีการเล่นยังไงเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่า เกมเกมนี้ในฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับแต่มันอาจจะส่งผลไปถึงฤดูกาลหน้าเมื่อมีกองหน้าใหม่เข้ามาแล้วเราจะได้เห็น pattern ในสิ่งที่มิเกลต้าคิดแล้วก็ต้องการที่จะให้ ทีมนะครับผมได้เล่นอีกด้วยนะครับพูดถึงวานารีเนี่ยโจโคก็ชมว่าเขานั้นทักษะของเขาคล้ายคลึงกันกับเลโอเนลเมสซี่นะครับโดยเขาเน้นไปที่พรสวรรค์ มีความสมดุลของเท้าทั้งสองข้างความคล่องในการเล่นทำให้คู่แข่งเดายากว่าจะต้องประกบแบบไหนเขากล้าหาญกับลูกบอลแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างของเขาจะถูกต้องอยู่เสมอ นะครับวาเนรี่เล่นได้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในเดือนหน้ามีโอกาสไหมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เราได้เห็นแล้วว่าลามินยาเมานักเตะของบาร์ซ่านะครับแล้วก็นักเตะของสเปนก็เล่น ให้กับทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปแล้วด้วยแล้วก็พัฒนาการของเขาก็ดีมากขึ้นอีกนั่นเอง นะครับซึ่งเมื่อคุณดูจากจุดนี้คุณจะพบว่าสิ่งที่ตัวของวานเนรี่เล่น โอเคในเกมนั้นคือเขาโดดเด่นโดยธรรมชาติอยู่แล้วกับการที่ ถูกขยับให้มาเล่นเป็นปีกขวาหน้าขวาในแบบที่ซาก้าได้รับเล่นคือได้รับอิสระในการเล่นการสร้างสรรค์เกมฝั่งขวาการลากเลื้อยแล้วก็เป็นคนที่ถูกอันดับเป็นคนแรกๆที่ถูกมองหาเมื่อนักเตะอาร์เซนอลจะได้บอลและรู้ว่าเขามีความคล่องความเร็วสามารถที่ไปกับบอลได้ดีเลี้ยงผ่านคู่แข่งไปถึงยังไงการขึ้นมา support ของทิมเบอร์กับลูกที่ พยายามที่จะตัดเข้าไปข้างในหรือว่าการพุ่งขึ้นข้างบนหรือว่าการ support ของโอเดกาที่ลักษณะต่างๆมันเหมือนกับตัวของบูกาโยซาก้าอยู่ตรงนั้นเลยทั้ง3คนเลยดังนั้นมันจึงไม่แปลกอะไรที่วานารีจะโดดเด่นเพราะพี่ๆพยายามที่จะช่วยปั้นเหมือนกันฝั่งของไรฮิมสเตอร์ลิงถูกไปเล่นฝั่งซ้ายซึ่ง ผมมาพูดในคลิปที่ผ่านมาเฮ้ยผมเห็นคือมันคือการเล่นแบบ isolate แบบของอาร์เซนอลดังนั้นจุดพวกนี้มันเป็นจุดที่ pattern ของอาร์เซนอลนั้น มีการเล่นที่มันดั้งเดิมอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่านักเตะบางคนอาจจะทำได้มากกว่าดีมากกว่าเดิมหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยก็มีโอกาสแล้วก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมดเลยแต่จุดสำคัญของวันเดอรี่คือเขารู้ว่าเขาต้องเล่นยังไงเขาเป็นเด็กที่ ถ้าในวัยเดียวกัน เป็นเด็กที่เกินวัยเป็นเด็กที่จะต้องแบกทีมแต่ว่าในเมื่ออยู่กับรุ่นพี่ทุกอย่าง sense ทันกันแล้วก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ คุณได้เห็นจังหวะลูกที่ยิงด้วยเท้าซ้ายกับพื้นที่ในการทำประตูของเขาไปชนคานคุณได้เห็นทางฝั่งขวาล็อกขวายิงชนเสา นี่คือความยอดเยี่ยมของเขาที่มีเห็นได้ชัดว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่มีสัญชาตญาณของการทำประตูสูงมากๆนะครับแม้แต่เรื่องของลูกแอสซิสต์คุณเห็น ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะผมขออนุญาตเอาอันนี้มาให้เพราะว่าผมเพิ่งทำ ในฝั่งของ Match of the Day มาเนี่ยก็พูดละนะครับจะได้ต่อให้มันครบๆกับเรื่องนี้เลย คือวานเนรี่ในเกมนั้นนะครับก็สิ่งที่มันเห็นนะสิ่งที่เราเห็น จากตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเขาเห็นเรื่องของอะไรใช่ไหม ผมจะช่วยเสริมให้ อ่ะจังหวะของการเปิดบอลเข้ามาเนี่ยนะครับมารีเองก็ เราจะเห็นว่ามิเกลเมโน่เนี่ย ขึ้นไปโหม่งอยู่ใกล้ๆกับวานเนรี่คือเป็นการดึงนักเตะ ดึงกองหลังของเลสเตอร์ด้วยขณะเดียวกันเขารู้ว่าวานเนรี่คือเป็นคนที่จบสกอร์ได้คมดังนั้นมิเกลต้าก็เซ็นแล้วว่าถ้าจะเล่นพยายามเล่นร่วมกันกับวานเนรี่ให้มากที่สุดเพราะว่าวานเนรี่คือ เขามีโอกาสทำประตูได้สูงสุดท้ายเมื่อบอลถูกสกัดออกมาแล้วกลายเป็นว่านักเตะอย่าง ไรส์นะครับดิเคนไรส์สามารถที่จะเก็บบอลครองบอลไปได้เก็บบอลลูกนี้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาของวานเนรี่คืออะไรครับวานเนรี่รู้เลยว่าเขาจะต้องขยับตัวไปตรงไหนบทบาทของเขาในการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ก็คือการคอยปั้นเกมเหมือนกับที่ซาก้าทำ แล้วเขาก็เลย ฉีกมาด้านกว้างเพื่อ เปิดพื้นที่ในการรับบอลส่วนมิเกลเวโนเองก็รักษาลายของตัวเองไว้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกัน สุดท้ายนะครับสิ่งที่ น้องทำคืออะไรน้องรอจังหวะครับรู้เลยว่าเขาจะต้องทำยังไง ผมชอบ play ลูกนี้มากเลยครับเพราะว่าวานเนรี่นั้นขยับออกมาห่างเสร็จปุ๊บแล้วเห็นไหมครับว่ากองหลังของเลสเตอร์เม่อหมดเลยมองที่บอลอย่างเดียวหมดเลยไม่รู้ว่าเพราะว่าความคุ้นเคยความคุ้นชินตอนแรกแล้วก็หายไปหมดหรือเปล่าแต่จุดนี้เนี่ย เมโนเองขยับไปอยู่ข้างในแล้วเพื่อจะเป็นเสาสองแบบที่คายฮาวเวสมักจะทำ แล้ววานเนรี่เองก็ มีพื้นที่ในการเล่นพอบอลเปิดมาวารี่จับแตะหนึ่งจังหวะ แล้วก็เปิดเข้าไปให้กับมิเกลเมโนโมคือเห็นแล้วรู้สึกว่ามันคือความเข้ากันดีมันคือการฝึกซ้อมและขณะเดียวกันต้องชมทั้งสองคนทั้งการยืนตำแหน่งของเมริโนที่รู้ว่าตัวเองต้อง step ไปยังไงทั้งตัวของวารี่ที่จะต้องรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ย จะต้องเล่นใน play แบบไหนแล้วก็เล่นให้มันง่ายที่สุดมันกลายเป็นความธรรมชาติของน้องที่น้องเล่นแล้วก็ทุกอย่างมันก็เข้ากันง่ายทั้งหมดเลย นะครับอาร์เซนอลเนี่ย ถ้าเล่นด้วยกันแบบเข้าใจเล่นด้วยกันแบบง่ายๆพวกเขาก็มีโอกาสกับการจะสร้างสรรค์ทำประตูได้ตลอดแต่ว่าทางนี้แล้วเนี่ย คำถามต่อไปคือถ้าคู่แข่งรู้แล้วว่าอาร์เซนอลมี play หรือว่ามี pattern ในการขึ้นเกมพวกนี้แล้ว พวกเขาจะต้องรับมืออะไรได้อีกซึ่งโจทย์ตรงนี้เนี่ยก็ต้องยกให้กับมิเกลอาร์เตต้าว่ามิเกลอาร์เตต้าจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับแต่เป็นสำคัญคือเราก็ควรที่จะไม่ลืมให้เครดิตกับมิเกลอาร์เตต้าเพราะคุณได้เห็นแล้วว่าตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาเนี่ยอาร์เซนอลมีอาการบาดเจ็บมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งมิเกลเมริโนนะครับตั้งแต่แรกๆมามาตินโอเดการ์ดใช่ไหมเชซุสก็เจ็บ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 มา เสร็จแล้วเนี่ยก็สลับสับเปลี่ยนโอเดการ์ดเจ็บ แล้วก็มาเป็นซาก้ามาตินคือถึงตรงเนี้ยอาร์เซนอลเผชิญปัญหาในทุกเฟสทุกช่วงต้องเรียกว่าทุกๆเดือนเลยก็ว่าได้ในช่วงที่ผ่านมา แต่อาร์เซนอลก็ประคับประคองตัวเองให้มาถึงจุดปัจจุบันแล้วก็ยังคงเป็นรองจ่าฝูงอยู่แล้วก็ยังมีโอกาสกับการจะลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษอยู่ดังนั้น คุณต้องให้เครดิตมิเกลอาร์เตต้านี่คือส่วนหนึ่งไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามคุณก็ต้องให้เครดิตเขาว่าเขาคือคนที่มาได้ขนาดนี้ ถ้าอาร์เซนอลไม่มีอาการบาดเจ็บบางทีตอนนี้นี่บอกครับ อาร์เซนอลอาจจะขึ้นไปแล้วเรียบร้อยด้วยซ้ำนะครับแต่เฟสต่อไปของมิเกลอาร์เตต้ามิเกลอาร์เตต้าจะทำยังไงถ้าว่าคู่แข่งปรับ ตัวปรับทีมได้เรียบร้อยแล้วนี่คือจุดที่น่าสนใจของอาร์เซนอลนะครับโดย ถ้าอาร์เซนอลจะเป็นต้องปรับในเฟสต่อๆไปเราต้องมาดูว่าขุมกำลังสำรองของอาร์เซนอลนั้นมันมีใครที่พอจะใช้งานได้บ้าง โอเคครับเฟสแรกก็คือว่าเราคงจะต้องใช้นักเตะ3ประสานแนวรุกเหมือนเดิมก็คือวาเนรี่ ทรอสซา สเตอริงซึ่งคงจะเป็นตัวเลือกแรกที่มิเกต้าต้องการจะใช้มากที่สุด แม้ว่าตัวของสเตอริงจะทำผลงานได้ไม่ดีก็จริงแต่ถ้าเขา กลับมาสู่เกมได้เร็วเมื่อไหร่ มันอาจจะไม่มีการการันตีว่าเขาจะทำได้ดีที่สุดแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะกลับมามีความอันตรายในการเล่นเพิ่มขึ้นไปอีกจุดนี้อาจจะต้องให้เขาลงสนามบ่อยเรื่อยๆ นะครับเมื่อเขาลงสนามเรื่อยๆเสร็จปุ๊บแล้วเกิดความคุ้นเคยเกิดความมั่นใจสิ่งที่ราฮิมมีก็อาจจะออกมาและอาจจะเป็นจุดพลิกสำคัญของอาร์เซนอลแต่โดยที่เราเองไม่รู้ว่า เรื่องนั้นมันจะเกิดเมื่อไหร่นั่นเองนะครับแล้วเนรี่ก็ทราบแล้วว่าเขาทำได้ขนาดไหนทรอสซาเองเมื่อขยับไปเล่นข้างในเขาดูโดดเด่นมากๆแม้ว่าการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าจะยังไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเขาสลับมาเล่นกับคู่กับปีกว่าถอยต่ำลงมาทรอสซาทำได้อย่างโดดเด่นแล้วก็ทรอสซาเป็นนักเตะที่มักจะทำประตูให้กับอาร์เซนอลได้อยู่เรื่อยๆนะครับอันที่2เขาบอกว่า ถ้าคุณสังเกตเห็นในเกมที่ผ่านมาของอาร์เซนอลในจังหวะสุดท้ายที่อาร์เซนอลเนี่ยเกือบที่จะได้ประตูที่3คุณพบแล้วว่าการพุ่งทะลุขึ้นมาของ คีแรนเทียนี่เป็น play สำคัญเช่นกันที่มันจะเป็นการบ่งบอกได้ว่ามิเกล อาร์เตต้ากำลังคิดอะไรอยู่ในหัวอยู่นะครับคีแรนเทียนี่นั้นถูกส่งลงมาในช่วงนาทีที่ 89 เพื่อแทนที่ของเลออนโด ทรอสซา หมายความว่าเขาต้องขยับมาเล่นเป็นปีกซ้ายนั่นเองนั่นก็ชัดเจนว่า เทียนี่มีจุดเด่นในแง่ของการ cross ball เขาเป็นคนที่เล่นเกมริมเส้นแกะเกาะริมเส้นได้ยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลย สุดท้ายมิเกลต้าอาจจะเลือกให้เทียนี่ลงเล่นเป็นปีกแล้วจ่ายบอลเข้าไปข้างใน นะครับแน่นอนครับว่าทีนี้เองก็ไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์อะไรนะครับมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เขาเองก็รู้สึกว่าอ่ะเป็นกองหลังที่อาร์เซนอลสามารถเลือกใช้งานได้แต่ว่าอาจจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายก็จริงแต่จุดเด่นของเขาที่บอกว่าการเปิดบอลการ cross บอลจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่อาจจะทำให้อาร์เซนอลกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณมีมิเกลเมริโนอยู่ข้างหน้าเมื่อคุณมีดิเคนไรส์พุ่งทะยานจากเบอร์ 8 ขึ้นไปเข้าในกรอบเขตโทษคุณต้องหาคนที่เปิด บอลได้ดีๆซึ่งบรรดานักเตะอาร์เซนอลหมดที่มี นักเตะชาวสกอตแลนด์คนนี้มีไหวพริบที่ดี มีการเปิดบอลที่ดีมีการจ่ายบอลที่ดี นะครับดังนั้นนี่คือ choice ที่มันน่าสนใจแล้วอีกอย่างหนึ่งคือฟูลแบ็กอย่างริคาโด คาลาฟิโอรีที่เป็นส่วนที่ทำอาร์เซนอลได้2-0 การทะลุของเขาขึ้นมาจากแดนหลังตรงจุดนี้นะครับมันจะช่วยทำให้อาร์เซนอลเนี่ย มีปีกมีฟูลแบ็ก2คนที่เป็นฟูลแบ็กธรรมชาติ2คนเล่น และเมื่อริคาโดทะลุขึ้นมา ตัวของที่นี่สามารถมาซ้อนมารองทีหลังได้ นะครับมันก็จะทำให้มิติการเล่นทางฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลมันอาจจะป้องกันได้ตั้งแต่เกมแดนกลางเลยก็ได้ นะครับแล้วก็ตัวของริกกี้ก็เห็นแล้วว่าคุณเห็นแล้วว่าเขาทำประตูได้ยอดเยี่ยมยังไงบ้าง อันนี้ยังไม่นับเจ้าหนูมาสเกลลี่ที่เล่นเป็นแบ็กซ้าย invert ได้อย่างยอดเยี่ยมอีกเช่นกันนะครับอันต่อไปเขาบอกเรื่องอะไรครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการเลือกเด็กจาก Academy ขึ้นมาสู่สโมสรแต่ก็จริงๆเรื่องนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ดูแล้วปวดหัวนะ มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับที่จะเอาเด็ก Academy ขึ้นมา มีนาธานบัตเลอร์โอเยเดจิ มีอิสมาเอลคาเบียที่เดินทางไปดูไบ นะครับแล้วโอเยเดจิเนี่ยก็ยิง 7 ประตูแล้วก็แอสซิสต์อีก 6 ครั้งใน 10 เกมของลีกอายุต่ำกว่า 21 ปีของฤดูกาลที่ผ่านมา เขานั้นมีที่ท่าว่าอาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาใหม่ก็จริง แต่ ใครก็จะไม่รู้หรอกครับว่าถ้ามีโอกาสได้ลงสนามแล้วบางทีอาจจะเข้ามาเติมเต็มในบางส่วนของอาร์เซนอลแต่นั่นนะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับว่าจุดนี้เป็นจุดที่อาร์เซนอลเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้น คงจะเป็นแบบช่วงท้ายๆที่สุดแล้วถ้าไม่มีจริงๆ ถึงจะส่งลงเล่น แล้วก็ยังมีเจ้าหนูกาเบียนะครับนักเตะคนนี้วัย 19 ปีเนี่ยแอสซิสต์4เกมในยูฟ่ายูทลีกนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่มีความเร็วมากๆ ยังมีเจ้าหนูชาวซาโก้จูเนียนะครับที่เป็นกองหน้า แต่ว่า ก็ได้ยืมตัวแล้วก็มีอาการบาดเจ็บแล้วก่อนจะกลับมาสู่อาร์เซนอล นะครับซึ่งก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่มันมีโอกาสและมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันต่อไปเราได้เห็นแล้วก็คือเรื่องของมิเกลเมริโนกับการพุ่งขึ้นไปสู่แดนบน แต่เมื่อคุณดูว่าถ้ามิเกลเมริโนเล่นเป็นกองหน้าแล้วเนี่ย อาร์เซนอลจะมีนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่ปรากฏในสนามเพิ่มขึ้น เมริโนเป็นเบอร์ 9 เบอร์ 8 เป็นใคร เบอร์ 8 เป็นเดเคนไรส์ หลัง 2 ตัวก็รูปร่างตัวใหญ่ อาร์เซนอลจะเพิ่มมิติเกมรุกแดนบนเข้าไปอีก และสำคัญคุณจะเห็นว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเดเคนไรส์ขยับขึ้นมาป้วนเปี้ยนบริเวณหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าเข้าไปในกรอบเขตโทษเพิ่มขึ้น แล้วถ้าคุณในดูในบริบทอื่นๆ คือถ้าหากว่าอาร์เซนอลเปลี่ยนวิธีการเล่น ใช้เกมโยนเพื่อโหม่งโยนเพื่อโหม่งเข้าไปเยอะๆ มันก็มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะได้ประตูเหมือนกัน แต่แฟนบอลจะรับเรื่องนี้ได้หรือเปล่า นะครับแม้ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยพอใจกับวิธีการของอาร์เซนอลที่มันอาจจะไม่ได้สวยงามแบบเดิม แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเอาจุดเด่นของนักเตะที่มีแล้วก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ เมริโน่เป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับอาร์เซนอลมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเกือบทำประตูได้ในลูกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่โดนชกหัวไง นะครับซึ่งมันควรจะฟาวแต่ก็ไม่ฟาวนะครับแล้วคุณก็เห็นว่าเขานั้นมักจะมีบทบาทสำคัญในแง่ของการทะลุขึ้นไปในกรอบเขตโทษกับอาร์เซนอลอยู่บ่อยๆครั้ง นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังได้มีการพูดถึงเพิ่มอีกว่าการที่อาร์เซนอลมีนักเตะรูปร่างสูงใหญ่มากๆ มันจะเป็นตัวสำคัญของอาร์เซนอลในช่วงของครึ่งฤดูกาลหลัง ทั้งในเรื่องของ Open Play ที่ ขยับเติมเกมขึ้นไป หรือว่าการเล่นลูกนิ่งลูกกลางอากาศก็เป็นไปได้หมดนะครับ อันต่อไปเขาบอกว่ามิเกลต้าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น จาก 4-3-3 ต้องเปลี่ยนนะ เขาสามารถเล่นเป็น 4-4-2 โดยมีวานเนรี่ ทรอสซาเป็นกองหน้า สเตอร์ริงเป็นปีกขวา แล้วก็ริกกี้หรือว่าสเกลลี่เล่นเป็นอยู่ทางฝั่งซ้ายได้หมดเลย สเกลลี่เนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางอยู่ที่ Academy ก่อนที่จะถูกปรับให้ไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายเพื่อเข้ากับ นักเตะอาร์เซนอลชุดใหญ่เพราะว่าเขามีเซนส์บอลสูงมากๆส่วนวาเนรี่เองก็เล่นเป็นกองหน้าในทีมอายุ 14 ปีแล้วก็รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีทุกคนมีพื้นฐานหมดอยู่แล้วปัญหาเดียวก็คือว่าทั้งวานเนรี่แล้วก็ทรอสซานั้นขาดความแข็งแกร่งในแนวรุกแล้วก็รูปร่างไม่ค่อยสูงใหญ่เท่าไหร่ นะครับดังนั้นอาจจะสามารถขยับไปเล่นเป็นแบบ 3-5-2 มีซาลิบากราเบียลริกกี้เล่น 3 คนในเซนเตอร์แล้วก็เอาสเกลลี่ทิมเบอร์เนี่ยทำหน้าที่เป็นแบ็ค นะครับแล้วก็ใช้กองหน้าก็คือวานเนรี่ทรอสซาหรือว่าสเตอร์ริงหรือมีอีกคนทะลุขึ้นไปเหมือนกับมิดฟิลด์เบอร์ 8 ของอาร์เซนอลมันสามารถทำได้หมดเลยแต่ประเด็นสำคัญคือมิเกลต้าจะปรับช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้ไหมเพราะว่านักเตะทุกคนก็คุ้นเคยกับ 4-4-3-3 มาก่อนอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าสุดท้ายพื้นฐานในการเล่นของอาร์เซนอลมันมาจากการที่ overload ในแต่ละโซนแต่ละโซนมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหากันแต่อย่างใดนะครับสุดท้ายเขาบอกว่า คุณต้องมองหากองหน้าตัวเป้าในตลาดนักเตะที่มันเป็นฟรีเอเจนต์สิ มิเกต้าก็พูดแล้วว่า ไม่ปิดโอกาสกับเรื่องนี้แต่เรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่ชัวร์สุดท้ายจะต้อง เอาใครมาเพราะว่ามันยังมีรายชื่อนักเตะออกไปสลับสับเปลี่ยนเยอะ นะครับแต่ choice ดังกล่าวก็ถือว่าเป็น choice ที่น่าสนใจกับสโมสรของเราในช่วงของครึ่งฤดูกาลหลังแบบนี้เขาบอกว่ามิเกต้าอาจจะทดลองนักเตะที่มีอยู่ให้มันเต็มที่สุดๆก่อนถ้ายังมีช่องมีโอกาสอ่ะก็อาจจะไม่ดึงตัวมาแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ดึงตัวมาเขาก็มีการสำรวจแล้วว่าใครที่จะเหมาะ นะครับใครที่ ใครที่เหมาะกับการจะถูกดึงตัวมาเขาก็มีไว้แล้วเหมือนกันแต่เพียงว่าขอใช้นักเตะที่มีก่อนเพราะว่า ถ้านักเตะที่มีเนี่ยลงเล่นแล้วมันทำผลงานได้ดีมันก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพของนักเตะไปอีกขั้นขั้นหนึ่งแต่สุดท้ายแต่ว่าขาดจริงๆแล้วทำไม่ได้ ถึงจะไปดึงมานะครับซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดูแล้วก็มีความน่าสนใจแต่ว่าเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งคงต้องรอเวลาเหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของข่าวที่ผมหยิบมาเล่าสู่กันฟังพร้อมกับบทวิเคราะห์สำหรับวันนี้นะครับด้วยเป็นบทความนะครับไม่ใช่บทวิเคราะห์นะครับผมกับเกมที่อาร์เซนอล ชนะ2-0แล้วก็โอกาสแล้วก็บทบาทที่มันจะเกิดขึ้นในต่อๆไป นะครับก็ประมาณนี้ครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ